ใกล้วันฮาโลวีนแล้วฉันยังคิดไม่ออกเลยว่าฉันจะแต่งหน้าผีเป็นผีอะไรดีนะ หรือจะเอาผีจับหัวผัวจับ
ของขวัญมาแล้วของขวัญมาแล้ว จะอยู่ที่ไหนฉันก็คันได้ทุกที่รำคาญตัวเองมากเลยเนี่ยจะอาบน้ำสักหน่อยก็กลัวช็อกกลัวความหนาวอีก คันมากเลยรำคาญมากเลยจะมานั่งชมวิวสักหน่อยนี่ความคันกวนใจกวนสมาธิเซ็งมากเลยตอนเนี้ยใครก็ได้ไปซื้อสีมาโลชั่นมาให้ฉันหน่อยฉันรู้สึกคันเลยไม่มีความสุขมากเลยสงสัยเป็นขี้กากขี้เกลื่อนแล้วเนี่ยไม่อาบน้ำหลายวันเลยไม่รู้จะทำยังไงดีดีกว่า มองอะไรลูกพี่ทางโน้นมีอะไรลูกพี่ เปล่าไม่มีอะไรแค่เห็นอะไรแวบๆเดินผ่านไปนึกว่าสาว
น้ำนี่มันดื่มได้จริงๆเหรือเจ๊
ๆไม่รู้แหละก็ดื่มไปก่อนแล้วกันก็มันไม่มีน้ำดื่มมีที่นี่ที่เดียวเนี่ยกินไปก่อนเถอะอย่าลีลาอย่าอนามัยให้มากเยอะ
ก็ฉันอนามัยนะดูจากการแต่งหน้าแต่งตาสิต้องสวยตลอดทาลิปสติกสีส้มด้วย
แม่คนสวย ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วฉันต้องดูแลฟักทอง3ลูกนี่ไว้เท่าชีวิตเลยเพราะว่าเจ้าของซื้อมาว่าจะมาแกะสลักใส่วันฮาโลวีนถ้าฉันทำหายนี่ตายหาเลยนะเนี่ย อะไรของนายวะพวกแค่ฟักทองทำไมต้องดูแลดีขนาดนั้นวะ ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ดูอยู่นี่ตั้งนานละมันลูบๆคำๆลูบๆคำๆอยู่นั่นเหมือนกับทองคำเลยสงสัยเจ้าของบ้านนั้นเข้มงวดขี้ถี่มากเลยแค่ฟักทองก็ต้องดูสิให้เพื่อนฉันดูแลให้ดีดีเท่าชีวิต
เด็กน้อย มาทำอะไรอยู่ในพงหญ้านี่วะเนี่ยฮะย้อมผมสีแดงซะด้วยจ้าบมากเลย ฉันหลงทางกลับบ้านไม่ได้เจ๊พาฉันกลับบ้านหน่อย
เจ๊แต่งหน้าทาปากแล้วจะมายืนลอยหน้าลอยตาอยู่เนี่ย ไม่ออกไปหาอาหารกินมันจะอิ่มท้องไหมเนี่ยฮะมายืนสวยอยู่เนี่ยมันจะอิ่มหรือเปล่าฮะเจ๊
เจ๊จะไปไหนมาไหนก็ต้องเดินชัดๆแล้วก็เดินสายเอวสายตูดโชว์ลีลาซะก่อนเพื่อความมั่นใจเข้าใจไหมใจเย็นๆสิเจ๊แต่ไม่เข้าใจทำไมทาลิปสติกสีเดียวกับฉันวะเนี่ย
วันเนี้ยใครจะขึ้นมาบันไดตรงนี้ต้องจ่ายเงินค่าผ่านทางฉันมาไม่งั้นฉันไม่ให้ผ่าน รับรู้ไว้ซะด้วย ง่วงวะ เฮ้ยรับรู้ไว้ด้วยเนี่ยใครจะผ่านขึ้นมาบันไดต้องจ่ายเงินฉันด้วย
จะออกไปเที่ยววันฮาโลวีนสักหน่อยเขาแต่งหน้าผีฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะแต่งผีอะไรงั้นแต่งเป็นซุปเปอร์แมนแบบนี้แหละเพื่อนจะหัวเราะฉันไหมเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรฉันมั่นใจวันนี้ฉันจะเลิศ
เฮ้ยคนสวยทำอะไร มีอะไรพี่กินหรือเปล่า นั่นอะไรอ่ะของเล่นใหม่หรือเปล่า โอ้คนสวยเอาอะไรมาใส่หัวพี่เนี่ย
ของขวัญของฉันพร้อมแล้วพร้อมที่จะไปจับฉลากของขวัญแล้วไปกันได้
นี่อยากมาเที่ยวบ้านตั้งหลายวันลานบ้านนี่รกมากเลยใบไม้หล่นเฮ้ยมีใครอยู่หน้าประตูวะนะไอ้จะแอบเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของจะเห็นไหมวะเนี่ย เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราแอบออกมาเที่ยว
เอ้ยต้องเร็วต้องเร็วให้เร็วเอ้ยไม่เห็นเจ้าของบ้านโง่มาก อีอีอี
ตอนนี้ฉันกำลังเป็นช่างแกะสลักวันฮาโลวีน เขาจ้างฉันมาแกะสลักในสตูดิโอนี้ ตอนนี้ฉันแกะสลักใกล้จะเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะเอาเงินมาจ่ายวะ
ไอ้นั่นมันแกะสลักมันยังไม่เสร็จง่ายหรอก มันเหลืออีกตั้งหลายลูกเนี่ย มันจะเสร็จได้ยังไงว่าทำต่อไปพวกเนี่ย พร้อมกินอยู่เนี่ยเหลือตั้งหลายลูกเนี่ย
ให้ฉันมานั่งรออยู่ในห้องสตูดิโอนี่ตั้งนานละ เมื่อไหร่จะมาถ่ายสักทีวะ นัดฉันมาเป็นพรีเซนเตอร์อาหารแมวยี่ห้อใหม่ ตากล้องคนเสิร์ฟน้ำมันหายไปไหนหมดว่าทิ้งฉันไม่โดดเดี่ยวมาก เฮ้ยนี่พวกเขากำลังจะเอาเราขึ้นไปทอดหรือเปล่าวะเฮ้ยตื่นพวกตื่นตื่นตื่นนี่นายชอบดื่มขนาดนี้ทำไมไม่ดื่มคนเดียววะ มาบังคับฉันดื่มทำไมวะนี่ว่าแต่นี่มันน้ำอะไรวะ มันก็มาทรงได้ที่อยู่นะ
เจ๊ทำไมลอยเร็วจังเลย เจ๊ใส่เครื่องเจ็ตสกีมาได้ยังไงวะเนี่ยไม่รอพวกเราเลย ทาปากแดงแจ๋แล้วก็ไปไม่รอเพื่อนเลย จะบ่นอะไรนักหนาในการลอยก็ต้องลอยไปแบบนี้แหละตามมาเลยให้เร็วอย่าช้าอึดอัดเยอะยากกลัวลิปสติกโดนน้ำ <laughs>